เมื่อเราได้แล้วเราก็จะตัดตามรอยค่ะ ตัดตามรอยนี้เลย ตัดไปเรื่อยๆตามรอยค่ะ ตัดไปตามรอย กรรไกรเล็ก ถ้ากรรไกรเล็กเราก็ตัดเลย ตัดโค้งไปเลยนะคะ ตัดโค้งไปเลย ตัดแป๊บไปเลย
ไม่เห็น
เราจะตัดแยกเป็น ออกมาเป็นชิ้นส่วนก่อนค่ะ อันนี้คือกลีบของกระทง ที่เราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ตัดตามตามรอยเลย พยายามบังคับ นิ้วมือในการใช้กรรไกร
ไม่ใช่ผมจะสีส้ม
ตรงนี้ก็ตัดตามรอยเลย เรียบร้อยแล้วอีกอันหนึ่ง สำหรับนักเรียนที่ใช้นะคะ จะเป็นกรรไกรปลายมนที่ ไม่มี ปลายแหลม ถ้ามีปลายแหลมมันอันตรายนี่ก็จะตัดไปเรื่อยๆ อันนี้คือกลีบ เราจะตัดออกมาให้หมดก่อนนะคะ มีกลีบแล้วก็มีฐานกระทงแล้วก็มีเทียน ตอนนี้ยังอยู่ที่ อันนี้คือกลีบกระทงค่ะ อันชิ้นส่วนที่สอง ตรงนี้ที่ที่เขาบอกว่ามีต่อเราก็ตัดจึ๊บออกไปเลย แต่ขอบตรงนี้เราต้องให้มันเท่ากัน เท่ากันค่ะ เท่ากันเราตัดออกมาเลย อันนี้คือกลีบกระทงได้แล้วนะคะ กลีบกระทงวางไว้ ต่อไปคุณ ตัดเทียน เอาดูกันตัดเทียน ตัดเทียน นี่ เทียนนี้ตัดง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็น เป็นอะไรคะ เป็นสี่เหลี่ยม ตัดแล้วก็ตัดตรง ขึ้นมา แล้วก็โค้งตัดเป็น
ไข่
เปลวเทียน
เปล
เป็นเปลวเทียนแล้วก็โค้งแวบออกมา โค้งแวบ ตัดตรงไปเลย อ่ะ ได้แล้ว อันนี้คือ
เทีย
เทียนเรียบร้อยแล้วเทียนต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นฐานกระทง ฐานกระทง มันจะเป็นเส้นประ เส้นประ ฐานกระทงอ่ะ ก็ตัดเหมือนเดิม ตัดเหมือนกัน ตัดไปตามเส้น ตัดไปตามเส้นปากโค้ง มันจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆ สี่เหลี่ยมเล็กๆ นักเรียนอย่าไปตัดทิ้งนะคะ ถ้าตัดทิ้งแล้ว กระทงไม่ได้เลยนะคะ ตัดไปตามรอยเลย ตัดไปตามรอยเลยค่ะ
นี่ โอ้โห ไง เสียงเสียงเสียงปาก
ตัดไปเลยค่ะตัด ต้องพยายามบังคับนิ้วมือตัวเองในการจับกระดาษแล้วก็กรรไกรนะคะ ตัดไปพอเราเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อมาดูซิ อืม การใช้กรรไกรกรรไกรเราต้องระวังด้วย เราจะเปลี่ยนการเปลี่ยนการ ตัดนะคะอ่ะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ นักเรียนเห็นตรงขอบตรงนี้นะคะเราก็จะ พับมันขึ้นมาแบบนี้ พับขึ้นมา พับขึ้นมา นี่ พับขึ้นมาหมดเลย พับขึ้นมาแบบนี้นะคะพับขึ้นมาเพื่อที่เราจะไปติดขอบกระทงเดี๋ยวคุณครูให้ทำแบบนี้พับขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะตั้งขึ้นมาแล้ว กลีบกระทง เห็นหรือเปล่าอันที่เขาบอกว่าต่อกันนี่ต่อกันนี่นี่ไงต่อ เอากาทากาวตรงที่ขาวๆนี่คะเอากาวมาแปะตรงนี้ เอามาแปะก่อนเดี๋ยวนักเรียนต้องดูก่อนนะคะเผื่อไม่เข้าใจเอากาวมาแปะอ่ะดูนะคะแปะตรงนี้ แล้วก็มาติดต่อกันต่อกันเลยเขาบอกว่าต่อแล้ว นี่แบบนี้เห็นไหมมันก็จะเชื่อมต่อกันเลยทีนี้ตรงนี้เขายังมีคำว่าต่ออีกก็แสดงว่าต้องโค้งโค้งจากด้านนี้
ไปเป็นพระราชา
มา มาต่อกันเหมือนเดิม
เป็นพระราชา ไม่ใช่
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อเราได้แล้วทีนี้ทำยังไงต่อเอ่ยเดี๋ยวค่ะวางไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน ทำอันนี้ก่อน
เทียน
เทียนเขาบอกว่าม้วนม้วนเป็น
มันเป็นดาว
ม้วนเข้ามาม้วนม้วนม้วนเทียน ม้วนเทียนเข้ามาแบบนี้นี่เป็นแบบนี้นะคะม้วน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  ม้วนม้วนเข้ามาแล้วนะคะ ม้วนเข้ามาแล้วม้วนเทียนเข้ามาแล้ว ตรงขอบ ขอบทำยังไงเอ่ยขอบที่เทียน
ทากาวทากาวค่ะ
ทากาวทากาวค่ะทากาว
แล้วก็เทียน
ที่เราม้วนแล้วก็ม้วนเก็บเข้าไปเหมือนเดิม
ติดกัน
ม้วนเก็บเข้าไปเหมือนเดิมม้วนเก็บเข้าไปเหมือนเดิมอ่ะ ทีนี้วางไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ววางไว้ก่อนเทียน
เหมือนดาบ
วางไว้ก่อนนะคะเราจะมา ทำตรงนี้ กระทงกระทงดูซิลักษณะของกระทงเราจะทำแบบไหนดีล่ะ เอากาวติดตรงนี้ขอบตรงนี้แล้วเราก็เอาติดขอบอันนี้แล้วก็ไล่ไป ดูนะคะมันมีเท่ากี่อันเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง สามสี่
ห้า
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หก เจ็ด หืม หืม
สิบชิ้น
เดี๋ยวกาวติดก่อนค่ะ อ่ะทีนี้
ไม่ติดครับ
เอาทากาวตรงนี้ แล้ว นี่ อ่ะ ดูก่อนหนึ่งตั้งเข้ามา ติดขอบข้างใน ติดให้เขาเข้ามาตรงขอบข้างใน ติดมาเรื่อยๆค่ะ ติดมาเรื่อยๆดูนะคะ ติดขอบมาเรื่อยๆนี่ติดมาเรื่อยๆเลย ให้ให้ฐานกระทงอยู่ข้างในให้ ให้ขอบกระทงเราอยู่ข้างนอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยกดเข้าไปเลย นี่ เรียบร้อยยัง ติดเรียบร้อยแล้ว โอเค สวยงามมากเลยต่อไป
เทียน
ต่อไปต่อไปเทียนเทียนเทียน
เทียน
เทียน เอามือก็ได้มือมือมือ ทากาวนะคะ เทียนน้อย ทากาวแป๊บแป๊บแป๊บแล้วทำยังไงทีนี้
แล้วก็
มันจะมีเห็นนักเรียนเห็นไหมกลมๆแสดงว่าต้องเอา
เอาเอาเทียนไปติด
เอาเทียน ทากาวเสร็จแล้ว แล้วในที่สุดเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงน้อยของเราสวยงามไหมคะ เยี่ยมมากเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงสวยงามสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นลอยแล้วค่ะ โอเค สวยงามมากเลยค่ะ มีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ